โทรจิตง่ายกว่าที่คิด รู้หรือไม่ใครก็ทำได้ พูดถึงโทรจิตเพื่อนๆนึกถึงอะไรคะ รู้หรือไม่มนุษย์ทุกคนมีมาตั้งแต่เกิด คำว่าตั้งแต่เกิดหรือจิตแรกเกิดที่เราหมายถึงชาติแรกที่คุณเกิดค่ะ ความสามารถของกายภายในของมนุษย์นะคะ ถ้าใช้เป็นเห็นประโยชน์ก็จะได้ผลมหาศาลนะคะ แต่ว่าถ้าใช้ไม่เป็นไม่มีปัญญาในการใช้ในทางที่ผิด ก็ย่อมมีผลทางเสียมหาศาลเช่นกันต่อจิตใจ คนคิดว่าโทรจิตเป็นวิชาของเราพลังจิตไสยศาสตร์อะไรไม่ดีมนต์ดำนู่นนี่นั่นนะ แต่จริงๆในทางที่เป็นประโยชน์ในยุคไฮเทคนี่แหละค่ะ ก็มีการใช้นะคะ อย่างที่ต่างประเทศเนี่ยตอนนี้มีการถึงขนาดผลิตอุปกรณ์ในการอ่านใจมนุษย์ ใช้ในสงคราม ใช้ในการรู้ข้อมูลอะไรต่างๆ ถ้าคุณค้นคว้านะคะ อย่างละเอียดเนี่ยมันมีประโยชน์มหาศาลมาก แต่เพื่อนๆอ่านตามตำราทั่วไปที่มีโทรจิตก็คือการสื่อสารโดยใช้ใจใช่ไหมคะ โดยใช้ใจไม่ได้ใช้อุปกรณ์ใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น ก็คือใช้จากความสามารถกายภายในหรือฌานแล้วแต่ใครจะเรียก แต่จริงๆแล้วจากประสบการณ์ของเปาเนี่ยโทรจิต ไม่ใช่แค่ใช้ไม่ใช่ใจใจนะคะ ไม่ใช่แค่ใจอ่ะมันจะเป็นทั้งเรื่องจิตและใจค่ะ จิตเนี่ยก็คือคลื่นของความคิด ความหมายตรงๆจากประสบการณ์ตรงของเปาก็คือโทรจิตหมายถึง กระแสจิตของมนุษย์ที่สื่อสารระหว่างกัน โดยไม่จำกัดว่ามนุษย์คนนั้นจะอยู่ที่ไหน จะอยู่ในโลกนอกโลก อยู่ทวีปนี้อยู่ทวีปอื่นได้หมดเลย จริงถ้าจะแยกให้ลึกซึ้งกว่านั้นนะคะ โทรจิตขั้นพื้นฐานเนี่ยเราใช้กระแสจิตนะคะกระแสจิตเมื่อจิตเรานิ่งเรานั่งสมาธิเราฝึกสมาธิเราฝึกสติ เมื่อจิตเรานิ่งมาก ทุกคนก็ทำได้ค่ะ คุณรู้หรือเปล่าว่าทุกคนทำได้ เพราะมันเป็นความสามารถของจิตวิญญาณของเราเองนะคะแล้วทุกคนคือจิตวิญญาณก็แล้วทำไมทุกคนจะทำไม่ได้ล่ะคะในสมัยก่อนในยุคโบราณก่อนที่จะมีเหล่าภาษาศาสนาอะไรต่างๆ เกิดขึ้น มนุษย์สื่อสารกันด้วยกระแสจิตนะคะมนุษย์สื่อสารกระแสจิตเป็นหลักรวมถึงสัตว์ทั้งหลายเช่นกัน แต่ว่าทุกวันนี้มนุษย์เรามีโทรศัพท์ มีทีวี มีดนตรี มีเพลง มีนู่นนี่นั่นมารบกวนกระแสจิตคลื่นไฟฟ้า คลื่นอะไรต่างๆ ที่มันเต็มไปหมด เร็วๆนี้ก็จะเกิดก็คือ 5G นะคะมาจริงๆแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยคลื่นความคิดเนี่ยก็มีกันอยู่เยอะแยะ คลื่นความคิดนี่เป็นเสียงนะคะ ก็เยอะแยะเกิดขึ้นมากมายในโลกใบนี้รวมถึงคลื่นของกระแส จิตเดิมๆจิตเก่าๆของมนุษย์ที่มันไม่เคยจางหายไปเนี่ยมันก็ล้นโลกเต็มโลกอยู่แล้ว คลื่นความรู้สึกของวิญญาณก็เยอะมากมายเหมือนกันนะจริงๆแล้วก็มีอยู่เยอะมากแล้วการที่มนุษย์คิดไม่ดีเนี่ยก็ไปรบกวนเราสิ่งพวกนั้นได้อยู่แล้วด้วย ยิ่งมีคลื่นไฟฟ้านู่นนี่นั่นเข้ามาก็ยิ่งไปกันใหญ่เยอะแยะมากมายเลยทีนี้ สำหรับยุคนี้ถ้าหากใครเข้าถึง การ โทรจิตที่ใช้ใจก็ถือว่าเซียนมากนะคะถือว่าเจ๋งมากเพราะว่าแล้วจริงๆหลักๆเนี่ย ไม่มาสอนเนี่ยไม่ใช่ให้ใครมาอวดอิทธิฤทธิ์หรือว่ามาสอนให้คุณไปทำร้ายใคร เพราะจำไว้นะคะ ถ้าหากสิ่งใดที่คุณทำเนี่ยมันจะย้อนกลับมาที่ตัวคุณแน่นอน เพราะว่ารากของความคิดในสิ่งนั้นเนี่ยมันอยู่ในสมองของคุณ มันจะมีผลต่อรากโดยตรงค่ะ เรามาฟังคำว่าโทรจิตอย่างที่เปาอธิบายให้ฟัง จากประสบการณ์ตรงของเปา โทรจิตก็คือคลื่นกระแสจิต หรือคลื่นความคิดของมนุษย์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น <laughs> อีกโทรใจหรือเปล่าคะที่ลึกไปกว่าหรือ ลึกซึ้งไปกว่าโทรจิตนั่นก็คือการสื่อสารด้วยภาษาความรู้สึก ซึ่งเป็นภาษาสากลของจิตวิญญาณที่เปาเคยสอนในคลิปวิดีโอ การหยั่งรู้ใจคน อันนั้นเป็นการสื่อสารที่ลึกกว่า เพราะว่าถ้าใช้คำว่าโทรจิตหรือส่งผ่านคลื่นกระแสความคิด อันนั้นเป็น ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่ยังมีสมองยังมี จิตตรงนี้อยู่ส่วนนี้อยู่นะคะ แต่ถ้าไม่มีชีวิตแล้ว หรือเป็นเหล่าสัตว์ชนิดอื่นที่ไม่ได้ใช้ความคิด สื่อสารภาษาวิญญาณด้วยภาพและเสียงนะคะ ก็จะใช้ โทรใจการสื่อสารทางใจทางความรู้สึกนะคะ ซึ่งจะเข้าถึงได้ลึกซึ้งกว่า และจริงๆแล้วมีประโยชน์มหาศาลมาก เดี๋ยวมาฟังกันว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างสำหรับคนที่ฝึกสมาธิ หลายคนถามว่าโทรจิต <laughs> มันอันเดียวกับหูทิพย์ตาทิพย์หรือไม่ปองคิดว่าคนละอย่างกันค่ะ โทรจิตเนี่ยอยู่ในส่วนของกายภายในก็คือเป็นเรื่องของคลื่นความคิดหรือคลื่นของความรู้สึกค่ะ ภายนอกก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใช่ไหมคะภายในคลื่นความคิดคลื่นความรู้สึกใช่ไหมคะ กายชั้นที่ลึกที่สุดนั่นก็คือกายทิพย์ เพราะฉะนั้นลักษณะของหูทิพย์ก็จะอยู่ในส่วนของกายทิพย์ชั้นลึกที่สุดค่ะ ถ้าศึกษาค้นคว้าโดยทั่วไปเนี่ยโทรจิตก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 2-3 ประเภท แต่จากประสบการณ์ของเปาเนี่ยเปาแยกลึกกว่านั้นเพราะว่ามันก็มีครบเหมือนกับสัมผัสที่ 6 นี่แหละค่ะ ทั่วไปมนุษย์เราเนี่ยจะมีกายเนี่ยอยู่ 3 ชั้นนะคะ ชั้นแรกก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย สัมผัสที่5นะคะ อย่างที่2ก็คือ ความคิดความรู้สึกนะคะเพราะฉะนั้นโทรจิตเนี่ยอยู่ในขั้นของความคิดความรู้สึกนะคะ แต่ถ้าเรื่องหูทิพย์เนี่ยจะอยู่ในชั้นลึกที่สุดนั่นก็คือกายทิพย์นะคะ ก็จะมีเราเรื่องของจิตทิพย์ใจทิพย์